แฟนๆเศร้าเลย พระเอก100 ล้าน ประกาศลาออกจากวงการ เผยเหตุผลสุดพีค เป็นพระเอกที่มีชื่อเสียงโด่งดังของวงการบันเทิงอีกคนสำหรับซันนี่ สุวรรณเมธานนท์ นอกจากเป็นนักแสดงแล้วยังเป็นทาสแมวสุดหัวใจ โดยล่าสุดหนุ่มซันนี่ได้ออกงานบวงสรวงภาพยนตร์ Long Live the Love โดยเจ้าตัวนั้นได้ออกมาเผยว่าจริงๆเล่นหนังเป็นงานอดิเรกครับ อาชีพหลักคือเลี้ยงแมว หลงครับ รักเป็นลูก ผมออกจากวงการแล้ว นี่ทำนี่ก็ทำเป็นงานอดิเรก สาเหตุที่ออกจากวงการบันเทิงคืออยากเลี้ยงแมว เพราะว่าเราต้องการดูแลสองชีวิตนี้ให้ดี และเมื่อถูกถามถึงเรื่องสถานะหัวใจ โดยซันนี่เผยว่า ยังไม่มีเมียตอนนี้ มีแต่แมว ขออยู่แบบนี้แหละ ดูซิ ผมหงอกขึ้นไปหมดแล้ว เชื่อแล้วแหละว่าเป็นทาสแมวตัวจริง